ครับเราก็มาเที่ยวสกายวอล์กกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนครับ
แจกเกิบแจกเกิบ
ต้อง
อ๋อ
ต้องแจกรองเท้าด้วย
เขาให้ใส่บนกระจกไงเขาไม่ให้ใส่รองเท้าอันนี้ดิ
อ๋อ
ใส่หับรองเท้าเขาเลยเลย
เราก็สวมทับกับรองเท้าเราไปเลยแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็มีที่คืนอยู่ข้างบน
อืม
เอาแล้วใส่เลยเอากลับบ้านได้เลยใช่ไหม
เอากลับมาได้เลย
ไม่ ไม่เขาให้คืนมีที่คืนข้างบน
เขาบริจาคไว้ มีคืนบอกว่าเขาซื้อเขาใจแล้ว
สามแล้ว
ตีที่คืนเขาบอก
ใช่
มาซักแสดงเขาซักโตมาซักบนนั้นนะซักที่จริงนะเอาเอาให้กลับได้เนาะแต่เอากลับไม่ได้
แต่ก่อนนะอันซื้อแล้วกลับ
กลับได้กลับก็ได้จะไม่คืนก็ได้
มีผู้โดยสารนั่งสองคนแล้วนะ
ขายต่อ
อ๋อ
เออใช่ซักแล้วให้เขาไปขายต่อ
เราก็
ใส่ต่อจนหมด
ไปขึ้นรถโดยสาร
ที่นำมาจากสารลงแล้วให้ท่านโดยสารทรัพย์สินของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับด้วยนะคะ
ทำไง
มีรถบริการขึ้นเขา
ค่ะ
รู้ให้รู้ข้อมูล
เร็ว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 
ยันยันเนี่ย
เออ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วนักท่องเที่ยวจะหาย
จะได้เก็บผักตลอดเลยเนาะ
คุณต้องดูแลผู้โดยสารคุณ
ถ่ายรูป
รถอ่ะ
เก็บผักตลอด
ผู้โดยสารไว้
ขาข้างนี้กลับ
เชิญผู้โดยสารครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวมีคนเดียวเดี๋ยวเก็บหมวก
อืม
ถูกไหมหัวหน้า ฮะ คุณเราเท่าไหร่สาม ก่อนลงมาก่อนไป คุณละสามเนาะ ได้เลย เจ้าอย่าขี่คุยเด้อห้ามขี่คุยใส่เลยค่ะ
นี่คือว่าไปปิ้งเห็ดไข่เนี่ย
อืมเออเนาะ
เจ๊เห็ดไข่บ่สิ
ต้องใส่ต้องใส่ปิ้งเห็ดไข่แง่เลย
เขาปิ้งเห็ดไข่
แม่แน่ผู้หนึ่งปิ้งเห็ดอีกแล้ว
เจ๊เห็ดไข่บ่ลงมากินน้ำเด้อดิ
หอมเห็ดอ่ะ
เดี๋ยวเห็ดไข่
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นปางช้าง จะเป็น ลาวคาเฟ่ ร้านกาแฟอะไรอยู่
เอาแต่คน ในคุณแม่
อ่า
มา พ่อมี ไม่แต่ไม่มีมีที่ไหนที่ไหนอยู่เข้าไป ไม่อยากเนาะ เก็บแล้ว
ไหนออกเก็บแล้วนะ
เก็บแล้วติดแล้วเก็บพวกไว้แล้ว
ไปมาเดี๋ยวใกล้บ้านเราที่ มาเก็บเกี่ยวก่อน
ไกล ไกล
ไม่ไกลโซนนี้นะ ไม่กลัวเพราะเสียวเสียวเนี่ย สไลด์โค้งแรงกว่านั้นอยู่
แต่ก่อนเป็นบ่มีไอ้สกายว่าขึ้นมารถขึ้นมาเองก็ หักมาไหว้พระเฉย ไหว้พระ
เอาที่บ้าน ก็อะไรเอารถไป
ได้ตอนที่ไม่มียังไม่ทำสกายวอล์กนะเขาขึ้นเอง ทางก็มันยังมันเป็นแบบนี้ทางก็เป็นทางไอ้ไอ้ไอ้ลาดยาง
แต่เราทำสกายวอล์กแล้วก็ไม่เอา
เอาเราไม่ให้ไง
ว่าแต่คุณมันมีที่จอดไงถ้ารถขึ้นมาเองมันมีที่จอด
อืมเพราะว่าขึ้นมาแล้วก็มี ก็เลยทำลานจอดไว้ข้างล่างแล้วก็ ชาวบ้านเขาจะได้มีรายได้
มันคนบ่มี มันบ่มีอะไรมันบ่มีมองจอดรถไง
อืมชุมชนจะมีรายมีรายได้ไง ทำเป็นรถสองแถวขึ้นมา
ถึงแล้ว
อย่างขาลงเนี่ยเวลารถคันไหนเต็มเราก็ลงคือลงคันไหนได้หมด
ถึงแล้ว
แล้วก็ส่งส่งส่งนะ
ถึงแล้วค่ะ
อ่า
จ้า
อืม ถึงแล้วครับ
สูงนะ
ขึ้นมานิดเดียว ใช้เวลาไม่นานนะครับ
โอ้ทำนางนอนเนี่ย ไกลกว่านี้
อืม ค่ะ
ขึ้น ไกลมาก แต่ว่าขากลับแล้วกลับทางไหนเนาะ
ไอ้ที่มองเห็นคือน้ำโขง
อ๋อ แม่น้ำโขง
แต่ที่เราผ่านมานะคือน้ำเหืองแต่นี่น้ำโขง
โอ้น้ำโขง
ก็กั้นระหว่างประเทศเหมือนกัน
ฝั่งนู้นเป็นลาวฮะ
ที่ลาวค่ะ
นี่อันนี้แม่น้ำโขงแล้วเนี่ย
นี่แม่น้ำใหญ่ละแม่น้ำโขงละ
ที่เราผ่านมาแม่น้ำเหือง
อันนั้นแม่น้ำเล็ก พระสวย
ภูคกงิ้วสุดแดนสยาม
คือมันบางเข้าไปแล้วเนาะ เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม เฮ็ดไหมเฮ็ดไหมให้หนาวเก่าแล้วมั้ยนะ
ภาคอีสาน
แต่บากัน เออเนี่ยว่าหอดตอนนั้นเห็นซุ่มงามเอง
หอด
ต้น
จ้ะ
ไหว้พระใหญ่นะคะตามกำลังศรัทธาขอพรพระใหญ่ก่อนเข้าสกายวอล์ก
เก็บพาไปเปิดก่อน
มาจากขายให้เขาเข้ามาขายของเจ้านั่นมาขาย
อืม
ไปนั่งกันไปเลย ไปหมดเลย
มามาคุณป้ามา หมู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 
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
หมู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  เชิญค่ะ
มัน นั่งไม่ได้มันเปียก อืม
ภาพ เห็นภาพด้านหลัง
โอเค
หนูก็
สกายวอล์คเชียงคาน โอ้ยพี่จิก้ายังเหรอ
เอา มาเร็ว
มาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องเดินนะครับ
นั่งตรงนั้นถ่ายด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวไปนั่งเซ็น
แต่
ไปนั่งแทรกตรงนั้นถ่ายไหนอ่ะ
อืม
ถือให้หน่อยจะเปลี่ยนรองเท้า
เดี๋ยวไปนั่งแทรกตรงนั้นถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้เราสวมทับรองเท้าเราได้เลย รองเท้าอันนี้นะ ไงเธอ
เอาถ่ายทอดสดเยอะจัง
นั่งกับสามีเร็ว ไปไปนั่งไปคุณป้า
เราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ
ใช่
เปลี่ยนรองเท้า เพราะว่ารองเท้านี้ถึงจะเดินบนกระจก ก็ได้นะครับ เรียบร้อย
ค่ะ อืม หาที่นั่งใส่กันนะ
นี่ไงก็มานั่งนี่ นึกว่า
มีทางนี้เป็นทางเข้านะครับ เราก็จะมาชมบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา วันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อืมก็ ความสูง มากนะครับ เป็นกระจกนะครับ รองเท้านี่เราต้อง มีการห่อหุ้ม เพื่อป้องกันนะครับ
ไม่เอา
พีทถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องเดินมานะ <laughs> ดูก่อนนะ <laughs> สูงมาก
Il beau ce matin, hein, mais le pont.
สวยงามมากครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ฝั่งของประเทศลาวนะครับ
โอ้ยกระจกมันมีหลายชั้น กระจกมัน สิบชั้น พันหน้าตัวสิบคน เอาอีกเอาอีกไม่สวย ตรงกลางจะได้
รบกวนถ่ายรูป ขอบคุณนะคะ
กดรัวๆก็ได้ครับ
ไหวไหมเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ย
ไปไปยืน
ไหวไหมเนี่ย
เอานั่งตรงนี้ก็จะสวย
ไหว
เอาไหม
เอาดีๆงั้นเราถ่ายเลยไปนั่งคู่เลยมา
มามาสองคนมาก่อนมันจะจับไปนี่มาให้จะถ่ายไลฟ์สดอยู่แล้ว
เดินไป ไปนั่งนั่งพิงเอาหลัง
มามามานั่งตรงกลางให้พี่หวานถ่าย
เออนั่ง
กล้องจะถ่าย
มันเปียก
นั่ง นั่งตรงกลางเลย ถ่ายแบบถ่ายซัดลงในบางที่ถ่ายของถ่ายไปว่าถ่ายซัดลงไง
เออ นะเปิดแสงแป๊บนึงก่อนมันไม่
ยี่ป่ะ ยี่ไปโอ๊ยถ่ายรูปกับพ่อกับแม่
โอ้เปล่า
เดินไม่เดินไม่เดิน
โอ้ยอีกห้าหนึ่ง
ทำไมมือกรอบมือมือกรอบ ลูกปลา
เปลี่ยนหน้าหน่อย
ฮะ เอาท่าไหนอะทีนี้
เปิดหน้าหน่อยเปิดหมอหน่อย เปิดหมอ
เอาเร็ว
เพราะว่าแสงมันไม่ค่อยมี แล้วที่บังตาออกมาหน่อยนึงเอาหลังพิงก็ดีกว่า ไปหันมาเนี่ยเอาหลังพิงกันนิดนึงไม่ต้องพิงเยอะโอเค
จัดท่าจัดท่าจัดท่า
สวยนะสวยนะสวยนะ
เดี๋ยวตามมาเร็วมุมนี้ก่อนเอาไปหันไปทางโค้งนี้
จะถ่ายไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอ
หันมาทางนี้ นี่นี่นี่มาตรงนี้สวยหันมาทางนี้
ก็รู้ก่อน
C'est bizarre quand même.
ใครหยิบมา อยากได้มาทางนี้ อยากได้โฟโต้เราสองคน
ถ่ายให้เลยถ่าย
อืม
ก็ได้มา
สองสาม
ก็อยากได้ก็อยากได้
กูเอาทุกรอบอ่ะ มารอบไหนกูก็เอาทุกรอบอ่ะ
สวยมากสวยมาก
Bon, allez.
โอ้ยอะต้องมัวละบ้าว่าเฟโฟโต้
พี่เก๋ถ่ายถ่ายหน้าตากับอีอะ
เจ๊ฝั่งนู้นคืออะไร คือไทย เก๋ลง
อ๋อพอแต่ก็ให้ใส่ถุงเท้านี่แหละกันลื่นไงนี่กระจกมันลื่น
ไม่ต้องไกลเยอะใกล้เยอะ
บอบอได้หนูขึ้น ใช่เราจะมาผม
นาทีมาถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ ไอ้ที่เขากลัว
ฉันฉันจะไปแล้ว
ยายฉันฉันจะไปนะ ยายแล้วหนูกลัว
ไปก่อนทำไมตรงนั้นเดิน เดินค่ะเดินเดินเดิน สู้สู้ ยโสสู้สู้ เดินมาเลยเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปคู่เร็วๆมา
มาเร็ว
ไปเลยเหรอ
เดินเกาะลาวมาไม่ได้
จับเราจับเรา
จับเราจับเราเดี๋ยวเรา
เจ็ดสิบฉันจะไม่
ถ่ายรูปให้คุณแม่หน่อย
ไม่สะดวก
มุมนี้ก็สวย เออมุมนี้ก็สวยจะเก็บภาพให้หรอกเราได้พันก็เสียไปเสียพันไหม
เด้ง
พันมาจะได้เก็บตรงนี้ โอเค สวยเลยนี่
โอ้ my god
มุมตรงกัน
โอเคค่ะ
สวย
โอ้ my god อ่า สวยสวยสวยค่ะ
แต่ตอนนี้ฉัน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  น้ำโขงนี่จะใหญ่
ฉันฉันจะไป
โค้งเลย
น้ำโขงกั้นระหว่างไทยลาวไงฝั่งนู้นก็ลาวหมดแล้ว
ฝั่งนี้เรา
ไม่คนกลัวเนาะ
มันไม่ลึกเลยเนี่ย แต่ว่าลึก
ใช่ไหมล่ะ จ้ะ
ระวังลื่นเพราะว่ามันมีน้ำ
Ah ouais.
Puis là, elle va que sur des trucs comme ça.
ไปตามดิ ถ่ายคู่ก็ได้นะคะหรือถ่าย
อ๋อถ่ายแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยวงเปิดรายการป้าองบา
จะไปไหน
จีจีให้ยืนตรงนั้นแหละ ยืนตรงกลางเนี่ยจะถ่ายให้อะตองอะตอง
ตายุ
ฮะ
ดาดา
อ้าววิอะตอง
Encore? Ah ouais, ah oui, là c'est
เอง
อ่านาจีอ่ะเออกับอันนั้น กับพี่เก๋มุมนี้เลยเลย
นาจีที่ไหน
เออนะกับพี่เก๋โอ้โหมุมสวยมาก อะไร
เราจะเราจะได้พระอันข้างหลังไง อ่ะ
แม่มาอย่าเพิ่งไป อะไรวะ ว้าว
C'est la nature quand même ici.
Oh là là, c'est beau quand même. Là-bas, c'est quoi? Là ou c'est chez nous?
C'est là,
นี่ลาวเหรอ
ça.
โทษนะ คะรู้ไหมคะ
Tout ce qui est au milieu de la rivière, c'est là.
ฝั่งนู้นอะไรคะ
ประเทศลาวค่ะ
ประเทศลาว
ลาว
ประเทศลาว อันนี้แม่น้ำเหือง
แม่น้ำเหนือ
มันจะมีแม่น้ำ
ก็ระหว่างประเทศไทยกับลาวเหมือนกันเป็นแม่น้ำโขง
เมืองมาบรรจบบรรจบกับน้ำโขงอะค่ะ
อืม
มาเอามา
ข้ามประเทศลาวกับไทยเหมือนกัน
มารอบรอบรอบที่สามสิบเร็วๆเอาของเขารอบที่สามสิบ
อะตองชู Parce que nous.